ศรีนครินทร์ยี่สิบแปดครับ สถานีศรีนุชครับ ตรงชั้นสถานีนี้มีการก่อ ปิดผนังห้องออฟฟิศส่วนขายตั๋วแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนออฟฟิศต่างๆครับ มีการก่อผนังห้องแล้วครับ แผ่นพื้นก็ติดตั้งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราเพิ่งจะผ่านแยกศรีนุชมานะครับ แนวทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ช่วงนี้ก็ เบี่ยงมาทางด้านทิศตะวันตกครับ หรือด้านซ้ายมือของเราครับ ช่วงข้ามคลองประเวศบุรีรมย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ OLA Channel พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ช่วงศรีนครินทร์ขาเข้า ตั้งแต่บริเวณ สี่แยกศรีนุชครับ เรากำลังจะไปถึงสถานีกลันตันครับ ศรีนครินทร์ยี่สิบสี่ครับ ช่วงก่อนถึงตัวสถานีกลันตันก็ติดตั้งคานทางวิ่งได้หลายประมาณสิบกว่าช่วงเสาแล้วครับ คลองโคกวัดนะครับ บริเวณนี้ครับ สถานีกลันตัน แผ่นพื้น ติดตั้งน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปสี่แยกพัฒนาการนะครับ ศรีนครินทร์ยี่สิบครับโซนนี้ครับก่อนถึงแยกพัฒนาการยังไม่มีการต่อเสานะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะรอให้งาน งานตรงขุดอุโมงค์ทางลอดแยกพัฒนาการคืบหน้าไปมากกว่านี้ก่อนนะครับ เขาถึงจะเริ่ม ติดตั้งเสาแล้วก็ติดตั้งคานทางวิ่งโซนนี้ครับ คาดว่านะครับ ศรีนครินทร์ซอยสิบแปดครับ คลองหัวหมากครับ ก่อนถึงสี่แยก พัฒนาการ เริ่มมีการเตรียม ขุด ขุดอุโมงค์ครับอุโมงค์ทางลอดนะครับแล้วก็บางจุดก็จะมีการลง โครงสร้างเหล็กสำหรับผนัง อุโมงค์แล้วครับ สถานีพัฒนาการครับด้านนี้ครับ คานครอสบีมชั้นชั้นชั้นสถานีติดตั้งได้ฝั่งละชิ้นสองชิ้นแล้วครับ ช่วงก่อนข้ามทางรถไฟก็ ฐานเสาเสร็จเรียบร้อยนะครับ